ไป ไกลแล้ววะ ไปพร้อมเอาสังขาไปเลยเนาะ นี่ตั้งนี่ อันนี้ซื้อเป็นเลี้ยวซ้ายเด้อไปนี่เบิ้งตามหูป ใส่เลยไปหอดใส่เลยแต่ละคนนี่ เออก็ไปเวลา พอว่าเขาสิพาไปเบิ่งจุดชมวิว พัทยา เพราะว่าอย่าเวลามันค่ำก่อน
มาสิได้
เอาเด้อเอาเด้อ ไก่ถึงเวลาเด้อจะแตกแถวกันเด้อได้รูปแล้วเลยดิ
หลายเติบ
เอารูปบนนี้ได้บ่นี่วันนี้ บนนี้ได้บ่ เอาเด้อเนาะโอเค โอ้ ทางนี้เอาผู้สาวมานำบ่นี่ เธอกอดแอวดิเธอ
นอนตกเลยนะ
<laughs> ระวัง <laughs> ไป ไป ไปดิ เขาถ่ายบ่ เอาไปเลยถ่ายให้